อ่าอันนี้ก็คือของชอบของผม พ่อสุดวัดกาหลงอ๋อนี่มีโค้ด เจ้าแหวว เนี่ยพระที่ผมชอบเอาไหมผมก็ได้ตังค์ พ่อสุดนะมีสามเหรียญ พ่อสุดต่อโค้ด นี่สองเหรียญสี่พันกับสี่พันห้า สี่พันกับสี่พันห้าพ่อสุดต่อโค้ดสะสะก็คือสอเสือชื่อหลวงพ่อสุดนั่นเองนะส่วนอันนี้ไม่ต่อโค้ด สองพันห้าร้อยบาทครับ สองพันห้า สี่พัน สี่พันห้า นี่แบบต่อโค้ดโอ้ถ้าเป็น บล็อก เอ บี ซี ต่อโค้ดก็เป็นแสนครับ แต่อันนี้รับกับมือหลวงพ่อครับหลวงพ่อแจกกับมือจะได้บล็อกนี้ อ่านะครับ อ่ะ สี่พันห้าร้อยบาท พี่ลีโอ สองพันห้า พี่ณัฐวัฒน์ สี่พันห้า สี่พันห้า ส่วนอันนี้ สี่พัน ก็ นะฮะแล้วแต่ความชอบนะครับ พ่อสุดเหรียญนี้นะฮะ สี่พันแปด ครับ เนี่ย สี่พันแปดร้อย บาทครับ โหสุดยอดพระที่บ้านเราเก็บไว้อะอย่าเพิ่งไปรีบอยาขายหยิบมานั่งส่อง นั่นแหละคือพระที่ไม่มีเก๊ โอเค นะอยากได้อย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนไม่ได้พิสดาร ใครชอบแบบไหนหาแบบนั้นไปขายเขา แต่ถ้าจะมาบอกแบบเหรียญแบบนี้เก๊อะใครบอกเก๊นะอธิบายได้ไหมเก๊ยังไง พระแท้ต้องมีคนรับซื้อกับรับซื้อให้อยู่นี่ไง แต่สำหรับผมอะนะนี่ คือคนที่พูดอะ ไม่เคยส่องเหรียญนี้อย่างจริงจังด้วย เพราะสุดหนึ่งเจ็ดมีหลายบล็อกครับนะแต่ฉะนั้นพิธรักษ์หัวเราะนะแต่เนื้องานต้องตรงยุคปีหนึ่งกว่านั่นแหละครับคือถูกต้องเพราะสุด พิริสแมนทอย สี่พันห้าร้อย บาทเหรียญนี้เพราะเป็นพิริสแมนทอยถาม ต่อโค้ดไม่เจอแล้ว เนี่ยเจอแต่แบบ ไม่มีโค้ดไงแบบมีโค้ดโค้ดสะนะก็คือสอเสือคือชื่อพ่อสุด เนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทครับพี่ลิสแมนทอย เอาจริงๆอ่ะให้พี่ปิด ห้าพัน หรือ สี่พันห้าร้อย ผมก็จะคิดพี่ สี่พัน นั่นแหละ เพราะต้นรายการอ่ะผมเปิดไว้ สี่พัน ได้ครับ เรียบร้อยครับพี่ลิสแมนทอยนี่ต่อโค้ดไม่เจอแล้ว อันนี้ดูง่าย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน